เต้าหู้อบกรอบรูปหัวใจ ต้อนรับวาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก ทำกินก็ง่าย ทำให้แฟนก็ชอบแน่นอน เห็นกระแสเต้าหู้อบกรอบดังมากครับช่วงนี้ แค่เอาเต้าหู้แบบนี้ไปใส่ในหม้ออบลมร้อนหรือว่า air fry ก็จะได้เต้าหู้กรอบ กัดทีนี่ลั่นฟ้าเลยครับกรุบกรับกรุบกับไอเราก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับว่ามันจะทำได้จริง วันนี้ก็เลยจะมาลองทำดูนะครับ เป็นรูปหัวใจต้อนรับวาเลนไทน์ เอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนนะครับ เว้นช่องว่างประมาณนี้เลย อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ สิบ นาที วันนี้ผมจะกินกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ ใช้ซีรัปบ๊วยเข้มข้นนะครับ ผสมกับน้ำนะครับ ไม่งั้นมันจะหวานเกินไป ใส่พริกเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับ ตามความชอบได้เลย เพิ่มถั่วบดนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำจิ้มมีความนัวนะครับ กลนๆเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้มบ๊วย บ๊วยครับ บ๊วย ถ้าไม่มีก็กินกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้ อู้หูยยังไม่เสร็จนะครับ ตกใจเฉยๆนะครับ รูปหัวใจหายไปไหน ต้องอบอีกรอบนึงนะครับ อุณหภูมิ สองร้อย องศาอีก สิบ นาทีนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย ถ้าหยิบแล้วกรอบก็ใช้ได้เลย อุ้ยอุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่บางอันก็เป็นรูปหัวใจอยู่นะครับ ขอลองชิมแป๊บ ล้ำขนาดดู
อืม
ชอบในความกรอบ รสชาติเหมือนเต้าหู้เลยครับ ที่สำคัญไม่มีน้ำมัน เมนูนี้ต้องซ้ำจริงๆทุกคน เห็นคลิปนี้ต้องรีบไปตำด่วนนะครับ ก่อนที่มันจะแมสไปมากกว่านี้ สิ่งที่ยากที่สุดของเมนูนี้ก็คือหาเต้าหู้นี่แหละครับ ขอตัวไปทำให้แฟนทานก่อนนะครับ เต้าหู้โมคิ